สวัสดีจ้า วันนี้จะมาทำเมนูง่ายๆนะจ๊ะ สำหรับสถานการณ์ ไม่มีจะกินนะจ๊ะ สถานการณ์ ไม่มีจะกินก็กินได้ มีกินก็กินได้นะจ๊ะ สถานการณ์สบายๆ อยู่มันไป อย่าไปซีเรียส อาหารเป็นสิ่งลวงตานะจ๊ะ กินแค่อิ่ม อิ่มก็ตาย ไม่อิ่มก็ตาย ชีวิต อย่าไปคิดเยอะนะ มีอะไรก็กินนะคะ อาหารจานละสิบบาท ยี่สิบบาทก็กินค่ะ ขอให้มันสะอาดก็พอนะคะ วันนี้เราจะมาทำผัด จะมาทำผัดกันนะจ๊ะ อันนี้เป็นผัดใบชะยา ก็ใส่ไม่ใส่อะไรมาก ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันหอย แล้วก็ใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึงนะจ๊ะ เพราะว่าเขามีรสชาติอร่อยอยู่แล้ว แล้วก็จะทุบกระเทียมลงไป แล้วก็ใส่หมูนิดๆ ให้มันมีกลิ่นของหมูนิดเดียวนะจ๊ะ นิดเดียวอย่าไปใส่เยอะ ที่ผ่านไปก็คือผัดเห็ดนะจ๊ะ ผัดเห็ดเข็มทอง ก็ใส่เหมือนกันเลยนะจ๊ะ ใส่หมูใส่กระเทียม ใส่น้ำมัน ใส่น้ำมันหอยนะจ๊ะ ซีอิ๊วขาวนิดนึง สองเมนูง่ายๆนะจ๊ะ อยู่ง่ายกินง่าย อาหาร ถ้าไม่ใส่หมูก็เป็นมังสวิรัติแล้วมั้งจ๊ะ อาหารง่ายๆนะจ๊ะ สถานการณ์ อย่าไปโทษสถานการณ์เลย ชีวิตอยู่ง่ายกินง่ายมาตั้งแต่เกิดละ กินไปนะจ๊ะ กินอิ่มกินอดกินอิ่มก็ตายเหมือนกัน อย่าไปคิดเยอะ เราคิดให้มันสบายสบายก็อยู่แบบไม่เดือดร้อนใคร ไม่ไปทำความเดือดร้อนให้ใครก็อยู่ไปนะจ๊ะ อยู่ง่ายกินง่ายนะจ๊ะ สไตล์สายบัวนะจ๊ะ สายบัวพอเพียงกระท่อมหลังน้อยๆนะจ๊ะ อยู่ง่ายกินง่าย อร่อยมากจ้า สองจานนี้ก็อยู่ได้แล้วจ้ะจ๊ะ ประมาณหนึ่งวันนะจ๊ะ ที่มีก็มีผลไม้แถมนิดหน่อยนะจ๊ะ ก็มีผลไม้ติดบ้าน มีฝรั่ง มีผลไม้ มีส้ม มีมะม่วงติดบ้านไว้ก็กินไปจ้า สบายๆนะจ๊ะ ขอบคุณค่ะ